คู่ปรับตลอดกาลของสิงห์นักบิด มาทีไรใจเต้นทุกที นั่นคือเจ้า CBR 300R สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับ พามาพบรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันเป็นเจ้า CBR 300R ปี 2016 นะครับคันนี้ราคาคันนี้คือร้อนแรงมากเลยนะราคาเงินสดคันนี้อยู่ที่ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับ สวยๆเลย
ครับผมฟังไม่ผิดนะผม59,000 บาทเท่านั้นเองโอ้โห
ราคาสุดจัด
รู้สึกว่าโฉมหน้ามันคุ้นๆนะเหมือนเราเคยเห็นตามท้องถนนกันบ่อยๆนะครับ <laughs> ใครเป็น
Killer แวน
คิลเลอร์แวนใครเป็นขวัญใจ CBR 300 หมวกทองมากครับนี่มาแล้วนะครับผมมาประจำการที่ร้าน Terbikeshop ของเราแล้ววันนี้ ขับวันนี้แรงวันนี้ไม่มีแรงวันหน้านะครับผม
เออ
ซื้อเลยขับเลยรอเลยแล้วก็แรงเลยนะฮะ
อ่า
ใครคันนี้ กำลังหาอยู่นะครับรถขนาดพิกัด300 ซีซีที่บอกเลยว่ายุคนี้ของเราล้อแรงมากเรื่องของราคาน้ำมัน
ใช่ครับผม
ตอนนี้ก็ทะลุเข้าไปแล้ว40 บาทได้แล้วมั้ง
ณปัจจุบันนะครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นคันนี้ CBR 300 ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์ในยุคนี้แน่นอนนะครับผมด้วยเครื่องยนต์เป็นแบบ1สูบใช่ไหม
ลูกเบลเลอร์เลย
ได้เป็นลูกโตนะครับผม1สูบลูกโตประหยัดการ service และก็ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน สามารถขับไปทำงานได้ทุกวันเลย นี่เป็นท่อเดิมมาให้ด้วยและมีการติดตั้ง
ใช่
ตัวพวกไฟสั้นแล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้
อืม
โอเคตัวนี้ก็จะเป็นหลอดไส้ทั่วไปนะครับผม ขาดก็เปลี่ยนใหม่ครับหลอด10 บาท ประหยัดมากตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้กันมายาวนานนะครับผมตัวกรองก็จะเป็นกรองกระดาษด้านล่างนี้นะฮะก็คือ service กันละถูกก็ว่ากันไปนะครับถูกจริงถูกจัง
ครับผม
รถหนึ่งสูบลูกโตนะครับผม โอเคคันนี้เหมาะสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันทุกวัน หรือว่าจะออกทริปก็ได้
ได้ครับ
เหลือๆดีกว่าขาดนะครับเหลือๆดีกว่าขาดใครกำลังมองหารถ ตัวพวกรถสปอร์ตขนาด150 ซีซีอะไรเงี้ยลองมาดูตัว300ตัวนี้ดูเป็นตัวเลือกผมบอกเลยว่าคุณอาจจะเฮ้ยมันราคานี้เหรอ59,000
ใช่
บาทเองมันน่าสนใจนะครับผม
อืม
สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้รับประกันความทนทานนะครับใช้กันแบบ ตั้งแต่ CRF ก็ใช้นะครับผม CB ก็ใช้นะครับผมใช้กันจนถึงทุกวันเนี้ยอ่ะก็ว่ากันไป พาไปดู detail รอบคันกันหน่อยสิ
อ่า
ฝอยมาเยอะแล้วแต่สีนี้แปลกนะครับผมไม่เคยเห็นนะผมเป็นสีเลมอนโรงงานนะครับ
ใช่
เห็นอย่างนี้เป็นสีเลมอนโรงงานใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นสีเลมอนโรงงานเลยสีสดๆเลย อ่า
สดใสตามสไตล์ว่าถังเป็นถังเหล็กครับป้องป้อง
แล้วก็
ล้อทำสีมานะครับนี่ด้านข้างสวยงามพร้อมใช้งานได้เลย
เลมอนหน้าดำนะครับคันนี้
หน้าดำนะครับผมยางหน้าหลังก็ใส่ได้เลยนะครับ130 140ก็แล้วแต่คนนะครับชอบล้อโตหน่อยก็ใส่ล้อใหญ่หน่อยนะครับผม ดูถังน้ำมันได้เลย มันวิ่งเท่าไหร่แล้วครับวันนี้
คันนี้นะครับ รถปี 16 นะครับวิ่งไป 36,000 เท่านั้นนะครับ
36,000 เศษผมว่ามันวิ่งน้อยเลยนะถ้าเกิดถ้าเทียบกับปีเขา
วิ่งอย่างน้อยเลย
สไตล์เบาะจะเป็นเหมือนแยก2ชิ้นแต่ว่านั่งกายระยะนั่งมันไม่ค่อยจะแบบ
ใช่
แยกสูงกันเท่าไหร่ก็คือ นั่งง่ายแหละเอาว่าตามตรงมีเขาจับให้ด้วยนะครับ
ถ้าคนเป็นเด็กแว้นอาจจะคุ้นเคยกับขาจับนี่ใช่ป่ะ
โอเค เราจะ
ใช่ป่ะเราจะคุ้นๆกันอยู่
ไปเราสตาร์ทรถดีกว่า
<laughs> เออ
ได้มีกุญแจ2ดอกนะครับผมวันนี้
มีสองดอกเรียบร้อยเลย
เสียงเครื่องเงียบๆตามสไตล์หนึ่งสูตรนะครับปุกปักปุกปัก เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือจะเอาไปออกทริปก็ได้
เอาประมาณ นี่มีกระจก
ผมเน้นย้ำนะครับนี่อันนี้ไฟมีแต่คนทักว่าเฮ้ยมันไฟขาดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ Honda เขาแยกไฟสูงต่ำไว้ให้นะครับซ้ายขวา
อ่า อ่า
มันเป็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่แบบไฟเสียข้างนะไม่ใช่นะ
<laughs> จะไปหาทักมัวนะ
เย้อย่าไปทักมั่วไม่ใช่นะมันให้มาแบบนี้
เออ
โอเค
อ่ะขอย้ำอีกทีคันนี้นะราคาเงินสดนะครับอยู่ที่ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้
หรือจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ด้วย
ใช่ครับผมเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์
ใครกำลังหารถไปทำงานอยู่นะ มาติดต่อได้เลยนะอันนี้คือ
ใช่ครับผม
ไม่ใช่แค่ว่าประวัติดีฟรีดาวน์นะครับผมมาแต่ตัวไม่เคยมีประวัติก็ฟรีดาวน์ได้นะครับ
อ่า
โอเคเดี๋ยวลองทักมาคุยกันที่ร้าน
ครับผม
Terbikeshop นะครับผมแต่ถ้าใครหารถที่แบบอยากได้ใหญ่กว่านี้จังเลย 650 ก็มีนะครับหรือว่าด้านในนั้นผมก็มีให้ดูอีกเยอะเลยนี่
นี่เยอะเลย
รุ่นพี่ใหญ่ก็มีครับ CBR 1000
อ่า
ใครหาอยู่รีบๆเลยนะรับสมัครลูกค้าจำนวนมากนะครับผมช่วงนี้
ครับผม
โอเคฝากร้านหน่อยครับ
โอเคงั้น
ก่อนจบคลิป
ถ้าใครสนใจครับติดต่อสอบถามได้ที่เพจได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ